อันนี้ก็คือลูกแตกนะครับ โอเคเก็บเลยครับ อุ้ย
เนื้อแน่นมาก เนื้อดีมาก
เต็มที่เท่าไหร่นะครับ
อาจจะหวาน
ดูครับเนื้อ สวัสดีครับพวกผมช่องการเกษตรนะครับวันนี้ก็ จะพาไปเก็บเมลอนนะครับมาทดสอบคุณภาพนะครับผมมาทดสอบความหวานนะครับ ก็จะมีอยู่2ลูกนะครับผม เป็นลูกที่แตกนะครับแล้วก็ ลูกที่ ต้นขาดนะครับก็เมื่อวานฉีด ไตรโคเดอร์มานะครับทีนี้ถังยาไปถูกก็เลย ต้นก็เลยขาดนะครับนี่ อันนี้ก็คือลูกแตกนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์จันฉายนะครับ โอเคเก็บเลยครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีอีกลูกหนึ่งนะครับ ที่ต้นขาดนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ใกล้ได้เก็บเกี่ยวนะครับอีกประมาณ5วันนะครับผม เดี๋ยวเอาไปชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ไปกันเลย ก็จะมีลูกนี้นะที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับผมของสวนประมาณ3กิโลนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาไปชั่งน้ำหนักก่อนนะครับ ตาชั่งอยู่ที่ไหนเนาะ นี่นะครับผมตาชั่งเอาไว้ชั่งมูลไส้เดือนนะครับ มาดูกันนะครับ นี่ลูกที่แตกนะครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหนะเกือบ2โลนะครับ โอ้ ตาสั่งคือเป็นแท็กซี่ ตาช่างอ่อนนะครับเดี๋ยว โอ้ยคือบะเทียงมาเลย นะครับผม ประมาณ 1.8 กิโลนะครับผม ลูกที่แตกนะครับ ต่อไป นี่ ลูกนี้นะครับ โอ้โห หนักประมาณ 1.4 นะ เดี๋ยวไปผ่าดูกันครับ นี่นะครับผม ก็จะมีเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความหวานนะครับ โดยทั่วไปนะครับ มาตรฐานความหวานของ จันฉายนะครับ จะอยู่ที่ 14-16 บลิกนะครับผม เดี๋ยว มือหนึ่งที่กล้องนะครับมือหนึ่งผ่านะครับ โอ้โหกรอบมากครับผม อุ้ยไหลไหลไหล โหผ่ามือเดียวนะครับ คุณยายแสงครับ เดี๋ยวให้ยายแสงมาผ่าให้นะครับผมผ่าไม่ได้นะครับ เพราะว่ามือหนึ่งถือกล้องอยู่นะครับ ผ่าเป็นเปียงคือบักแตงโมเลยครับ
เอออันนี้มันแตกบ่
นี่ครับ แม่นะครับมันแตก
มันแตกแต่ยังแข็งอยู่
นี่ครับแล้วดู
กรอบกรอบเลยอ่ะ
หูกรอบมากเลยนะครับ นี่ฮะเนื้อครับ โอ้โหดูเนื้อครับ
แน่นเนื้อแน่นมากเนื้อดีมาก
ครับผม
ไม่มีช้ำไม่มีเละเลยคือมัน อันนี้จะผ่าด้วยเหรอ
แน่นแล้วก็กรอบครับ ตัวนี้ ไอ้ต้นขาดนะครับ ความหวานก็จะไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะครับ
อาจจะหวานนี่
นี่ฮะ
กรอบแก๊บเลยเดี๋ยวยายจะให้ชิม
โอ้โห
ล้างก่อน
เอาเม็ดออกนะครับผม โอ้โห ดูครับเนื้อ
เนี่ยเสียงกรอบเลยอ่ะ ผ่าเมลอนมาเยอะแล้วนะหลายร้อยเข่งแล้วแต่ไม่มีเสียงดังเพราะว่าอันนี้มันเก็บใหม่ๆสดๆเดี๋ยวยายไปล้างก่อนนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะให้ดู
ครับผม ครับผม เดี๋ยวยายเอาให้ผมเปลี่ยนกันนะเอาอันนี้โอเค
เอาอันนั้นเหรอ
เดี๋ยวผมจะวัดความหวานครับ
เอาอันนี้ไหมเอาไหน
เอาอันนี้ก็ได้ครับ
โอเค
โอเคครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ FC ท่านใดที่สนใจสั่งจองเมลอนนะครับก็สามารถจองมาได้เลยนะครับผม นี่ อีกประมาณไม่เกิน5วันนะครับก็น่าจะได้เก็บผลผลิตนะครับผมนี่ โอเคครับผมสวัสดีครับ